วันนี้ไม่ทำกับข้าวก็เลยซื้อกะเพรามาให้กล่องนึง
กลางวันใช่ไหม
อืม
โอเค ทำไมเราทำไม่ทันไง
ไม่ทันนะดิเยอะไปหมด
<laughs>
ทำไมวะ
กะเพราแดงซะด้วย
ทำไมอ่ะ
ซื้อกะเพราให้กล่องหนึ่ง
เออ
มันก็ควรจะเป็นผัดกะเพราหมูกะเพราเนื้อข้าวผัดกะเพราอะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs>
ก็กะเพรากล่องหนึ่ง
เออกะเพรากล่องนึง
เท่าไหร่กล่องนี้เท่าไหร่
40
ซื้อกำละ10 บาทมาให้เต้เด็ดเองก็ได้แบบเนี้ย
<laughs>
สรรหาแกล้งไปทั่ว สรรหาทำเดี๋ยวก็ถอดกางเกงควักมาตีหน้า
เออเย้อะ
หิวเนี่ยโมโหหิว
<laughs> อ้าวกะเพรากล่องนึง
รีบไปผัดเลยเดี๋ยวหอมแก้มทีหนึ่ง
ไม่ <laughs>
<laughs> นิดนึงหอมหน่อย
ไม่
<laughs>
ไปผัดเอง อะไรเนี่ย
อ้าวไปประชุมที่โรงงานมาเขาให้มา ไอ้ไข่รุ่นมหาเศรษฐี
มหาเศรษฐีเลยไง
ไม่ได้ขายนะเดี๋ยวหาว่าขาย เนี่ยแต่กะเพราเนี่ย
<laughs>
เอากะเพรามาให้กล่องนึง สรรหาทำ